สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เรามีบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามเรื่องเพศที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนอาจจะแบบมีอยู่ในใจแต่ก็ไม่กล้าถามใครเท่าไหร่
ใช่ครับ เป็นบทความที่รวบรวมคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้นะ แต่ก็อาจจะยังมีความเข้าใจที่เอ่อคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้าง ตั้งแต่เรื่องความสุขทางเพศ เรื่องทั่วๆไป จนถึงเอ่อสัญญาณบางอย่างที่ร่างกายอาจจะบอกเรา
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองแกะดูข้อมูลในบทความนี้กันให้เห็นภาพชัด ๆ ไปเลยว่า มีมุมมองหรือข้อมูลเชิงลึกอะไรบ้างนะคะ
ครับผม
เริ่มประเด็นแรกกันเลยไหมคะ เรื่องที่แบบกังวลกันเยอะมากคือเรื่องระยะเวลากับขนาดเนี่ย มันมีผลกับความพึงพอใจจริง ๆ หรือเปล่าคะ ในบทความเหมือนจะบอกว่าค่าเฉลี่ยตอนสอดใส่นี้อยู่แถวๆห้าถึงสิบห้า นาที
ครับ บทความระบุตัวเลขนั้นจริง แต่ก็เน้นมาก ๆ เลยว่าเอ่อตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมดนะ คือการไปโฟกัสแค่เวลานาทีตอนสอดใส่อย่างเดียว อาจจะทำให้เรามองข้ามส่วนสำคัญอื่น ๆ ไป
ส่วนสำคัญอื่น ๆ นี่หมายถึงพวกการเล้าโลมบรรยากาศอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การเล้าโลม สัมผัส การสื่อสาร หรือคุณภาพโดยรวมของการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมีผลเยอะมากครับ แล้วก็เรื่องขนาดอวัยวะเพศชายเอ่ออันนี้ก็น่าสนใจ บทความชี้ว่าขนาดเนี้ยไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยนะ ที่จะบอกว่าผู้หญิงจะพึงพอใจ หรือถึงจุดสุดยอดหรือเปล่า
อ้าว จริงเหรอคะ คือความเชื่อที่ว่าแบบใหญ่กว่าดีกว่า อาจจะไม่จริงเสมอไป แล้วทำไมบทความถึงมองว่า เอ่อ เทคนิคถึงสำคัญกว่าขนาดล่ะคะ
คือถ้าดูตามกายภาพนะครับ ความรู้สึกของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความลึกของการสอดใส่เป็นหลัก แต่จะขึ้นกับการกระตุ้นภายนอกมากกว่า โดยเฉพาะตรงคลิตอริสที่เป็นศูนย์รวมเส้นประสาทเยอะๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
หรือแม้แต่จุด G-spot ที่บทความบอกว่าอยู่ผนังช่องคลอดด้านหน้า ลึกเข้าไปประมาณเอ่อสามเซนติเมตร การกระตุ้นตรงจุดพวกนี้ต่างหากที่ส่วนใหญ่แล้วนำไปสู่ความรู้สึกที่ดี หรือความพึงพอใจมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นพวกเทคนิค การสื่อสาร ความเข้าใจกันเนี่ยเลยสำคัญกว่าขนาดที่หลายคนเชื่อกันมานานครับ
อืมเป็นมุมมองที่ต่างจากที่เคยได้ยินมาเลยนะคะ แล้วถ้ามองไปที่เป้าหมายอย่างเรื่องการถึงจุดสุดยอดล่ะคะจำเป็นไหมคะว่าต้องเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์
ไม่จำเป็นเลยครับ อันนี้บทความก็อธิบายไว้ชัดเจน คือการถึงจุดสุดยอดมันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ซับซ้อนมาก ทั้งเรื่องร่างกาย จิตใจ อารมณ์ตอนนั้น แล้วก็การกระตุ้นที่เหมาะสมด้วย
หมายความว่าถ้าบางครั้งไม่ถึงก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิดปกติอะไรเลยครับ แล้วบทความยังพูดถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างการเอ่อแสร้งถึงจุดสุดยอดด้วยนะ ซึ่งบางทีมันอาจจะมาจากความกดดัน หรืออาจจะอยากเอาใจอีกฝ่าย อะไรแบบนั้น
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ จากเรื่องความรู้สึกดีๆ ก็มีอีกด้านที่บทความเน้นมากๆเลย คือเรื่องความเจ็บปวดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนอะไรได้บ้างคะ
อันนี้สำคัญมากครับ บทความย้ำเลยว่า ความเจ็บปวดตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเด็ดขาด ไม่ควรทน หรือคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
อ๋อเหรอ
ครับ มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติอยู่ สาเหตุก็มีได้หลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ แบบสารหล่อลื่นไม่พอ ไปจนถึงการติดเชื้อ หรืออาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านั้น
แล้วเราควรจะสังเกตอาการแบบไหนเป็นพิเศษคะ ที่บอกว่า เอ๊ะ ควรไปหาหมอได้แล้ว
จุดสังเกตหลัก ๆ ที่บทความให้ไว้คือ ถ้าเจ็บต่อเนื่อง โดยเฉพาะถ้าเจ็บนานเกินเอ่อสัก สิบห้า นาทีหลังจากมีอะไรกันเสร็จแล้ว หรือว่ามีเลือดออกผิดปกติที่ไม่ใช่เลือดประจำเดือนนะครับ อันนี้ควรรีบไปปรึกษาแพทย์เลย
โอเคค่ะ
ครับ การปล่อยทิ้งไว้อาจจะทำให้ปัญหาแย่ลงได้ เรื่องนี้มันสะท้อนเลยว่า เราต้องใส่ใจสัญญาณจากร่างกายตัวเองมากๆ แล้วก็ต้องกล้าสื่อสารกับคู่ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ เมื่อมีปัญหา
ชัดเจนมากค่ะ สรุปจากที่คุยกันเนี่ย ก็คือระยะเวลาหรือขนาดไม่ใช่ตัวตัดสินความสุขเสมอไป คุณภาพโดยรวมการสื่อสารสำคัญกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ
ส่วนการถึงจุดสุดยอดก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแต่ละครั้งไป และที่สำคัญสุดๆ คือ ถ้าเจ็บเนี่ยไม่ปกติต้องหาสาเหตุ
ถูกต้องครับ ถ้ามองภาพรวมนะ บทความนี้ให้ข้อมูลทางกายภาพที่ดีมากๆ แต่แก่นที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเรื่องของมิติทางอารมณ์ จิตใจ การสื่อสารกันแบบเปิดอก
อืม ค่ะ
การเข้าใจความต้องการ ประสบการณ์ที่มันต่างกันไปของแต่ละคน แล้วก็การกล้าที่จะสำรวจและยอมรับในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดีจริง ๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกับที่สังคมบอกหรือบรรทัดฐานทั่วไปก็ได้นะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนคำถามปลายเปิดให้เราลองกลับไปทบทวนดูว่า นิยามความสุข ความพึงพอใจในเรื่องเพศของตัวเราเอง จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ ซึ่งคำตอบของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้ครับ